ศาสนาให้ความสำคัญกับเด็กมากที่สุด เพราะเด็กนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ ดังที่นบีได้กล่าวไว้ว่ายูลาดู เมาลูดินอะลาฟิตรตินฟะอะบะวาฮูยุฮวิดานิฮิเอายุมัสซิซานิฮิเอายุนัสซิรานิฮิเอากะมากอลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมความว่า ลูกนั้น แรกเกิดนั้น มีความบริสุทธิ์ผุกผ่อง แต่ พ่อแม่ของท่าน และจะทำให้ เป็นศาสนายิวศาสนาพุทธศาสนาอื่นๆเพราะฉะนั้นศาสนาอิสลามนั้นจะต้องมีความรับผิดชอบโดยเฉพาะพ่อแม่ต้องดูแล ลูกๆนะในวัยเด็กจนถึงเยาวชนให้อยู่ในกรอบของศาสนาให้มากที่สุด นะครับ แนวคิดสามดีนั้นสอดคล้องกับแนวคิดของศาสนาอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะสื่อนะครับอิสลามนั้นให้ความสำคัญต่อสื่อนะครับในการเผยแพร่ศาสนา โดยเฉพาะในสมัยปัจจุบันในสมัยยุคเทคโนโลยีนั้น ได้ให้อำนวยความสะดวกต่อศาสนามากที่สุดถ้าเราใช้สื่อในทางที่ดีก็จะเกิดประโยชน์กับศาสนาให้มากที่สุดเพราะฉะนั้น ที่แนวคิดที่สองก็คือภูมิดี ภูมิก็จะต้อง ให้ ความสำคัญกับศาสนา นะถ้าหากว่าภูมิ ไม่ดีแล้วจะเกิดศาสนาก็บกพร่องเหมือนกันนะฮะ แล้วก็สี่ก็คือพื้นที่ดี พื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่มัสยิดนะครับ เป็นพื้นที่ที่ดีที่สุดบนโลกนี้ไม่มีพื้นที่ใดที่มีความสำคัญและก็มีความดีประเสริฐมากที่สุดนอกจากมัสยิดนะครับ